สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ ครัวข้างเคียงครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูหนูครับ ย่างหนูครับผม
Nope.
จับหนูกันครับพี่น้อง นี่ครับหนูเลี้ยงไว้ครับ
ครับน้ำตั้ง
นี่ครับผม ตัวนึงนะ ให้นะ ครับ ย่างสองตัวครับอันนี้ เดี๋ยวไปดังไฟต้มน้ำลกคนครับ เดี๋ยวเราต้มน้ำกันครับผม ต้มน้ำลกคนครับ โดยเชฟบอยครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายน้ำมันร้อนนะครับผม จะเอาหนูลงลกคนก่อนครับผม น้ำร้อนแล้วครับ ทดสอบทดสอบ เอาวะ
ขึ้นใช่ไหม
ไฟไม่แรงครับ หนูนาเลี้ยงเองครับผม ครับเสร็จแล้วครับตัวหนึ่ง เล็กตัวหนึ่งครับ จุ่มตัวลงไป รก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 ครับ
ผมไม่หนีเลยซ้ำ
ครับยิงเขียวกิกซีกครับผม เดี๋ยวล่นจากหน่อยครับ ล่นในคนออก ครับได้แล้วครับสองตัว ล้างหน่อยครับผม นี่ผ่าท้องดิ ผ่าท้องครับแล้วก็เอามาเหยียบ ผ่าท้องเหยียบครับ นะครับผ่าเสร็จแล้วก็ล้างครับ นี่ครับพี่น้องแมว นี่ครับผม แล้วห่อหมักครับ ใส่ลงไปครับใส่เกลือใส่ได้เกลือด้วยครับผม แซ่บครับสุดนี้
ขึ้นมา
ใส่อะไรแซ่บอะไรเข้มอะไร กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พี่น้อง
จังวะ
นี่ครับเอาใส่ไฟเลยครับผม เดี๋ยว นี่ ย่างประมาณ จังนาที
30
30 นาทีครับ10 นาทีพลิกเท่านึงแต่
10 นาทีพลิกครั้งหนึ่ง
10 นาทีพลิกครั้งหนึ่ง พลิกทางครับ นี่ครับระหว่างถ่า หนูสุก หาเก็บบักนาวครับผม เอ็ด น้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มซีฟู้ดจิ้มซีฟู้ดครับ หมดแล้ว นี่ หนึ่งหน่วย หนึ่งลูกครับ ครับมาตำน้ำจิ้มกันครับ ใส่พริกครับอันดับแรก เด็ดข้วนด้วยนะครับ กระเทียมครับ เผ็ดๆเลยป่ะ ตำครับผม
ฟองปลาครับ
ระวังมันฟุ้งด้วยนะครับผม น้ำปลาครับต่อไป พอประมาณครับผม มะนาวครับ
หนึ่งลูก
มะนาวจากสวนครับผม ผงนัวครับ ตามใจชอบ
เอาหลัก
เอาออกล่างครับผม ต่อไปก็น้ำตาลใส่ปะ
น้ำตาลเล็กน้อย
น้ำตาลเล็กน้อยครับ ตัดเปรี้ยวเล็กน้อยครับผมมะนาว
ไม่พอก็เตะของเรา
ใส่มะนาวลงไปครับ ไม่น้ำจองหลองสักหน่อย
นี่มีนก
แล้วเราใส่น้ำอุ่น สักหน่อยนะครับ
นี่หอม
เดี๋ยวเราไปเก็บหอม เก็บหอมกับเอาน้ำอุ่นมาครับ เก็บหอมแม่ยายน้อยเพื่อนปลูกไว้ครับผม ไปเก็บหอมครับ แม่น้อย ขอหอมนะครับ <laughs> นี่ครับหอมตายแรงครับผม ได้แล้วครับ
สุก
ครับได้หอมมาแล้วครับ ขอหอมจากคุณแม่น้อย
น้ำร้อน
ใส่น้ำร้อนลงไปครับผมเล็กน้อย
ก็ ทรง
ทรงครับ
จิ้มดู
เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
สุดยอด โอ้หอมมากเลยครับพี่น้อง หอมเข้าดังเลยห่วยๆเลยอะ
หอมน้อยครับ
หอมน้อย หอมไม่มากนะครับหอมน้อย
หอมน้อยเพราะเราเป็นรักของไว้น้อย
ผักอย่าน้อยให้น้อย แล้วเก็บผักครับเก็บผักกันครับผม
รอก่อน
ฮะ
ที่ไปเก็บก่อน
โอเค เก็บผักแข้งครับมาแข้ง หรือภาษาไทยเรียกว่า เขียพวงครับนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเก็บถั่วฝักยาวกันครับพี่น้อง เดินผ่านโรงเห็ดเลยครับ เก็บหมักถั่วครับถั่วฝักยาวครับ นี่ ถั่วฝักยาวก็ปลูกเองนะครับผม เชฟบอยเขาปลูกครับ ได้แล้วครับผม ครับมาเบิ่งหนูครับผมน่าจะสุกแล้ว พอดีแล้ว
ใช้ได้ครับพอดีกิน
พอดีกินครับนี่ครับจัดจานเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟครับเดี๋ยวมาชิมกันครับผม
ดู
มาครับทีนี้ชิมดูครับผม
แกงครับ
ชิมจิ้มก่อนครับ นี่ครับ
โอ้
หางกรอบๆครับผม
กินน้ำ
แข็งวะ นี่ค่าครับ ยัง ทดสอบขาก่อนครับ ฮ้อนนะวะ
นี่เขาเอื้อนยังวะ เอื้อนยังวะ
มาละ
มาไล่ขี้นก ถ้านกไม่ขี้ไม่ได้กินนะครับถ้านกไม่ขี้ไม่ได้กินนะครับถ้านกไม่ขี้ไม่ได้กินนะครับ
<laughs> นี่ครับไอห้อยๆครับ
ตับตับตับต้องกินตับปะ
ซุกวะนี่
ดู ตับครับ ตับกับ
คุยน้ำจิ้ม
มะระนะครับ
นะครับ
นี่ดิ
อืม
ไม่คุยกันเลยกินอย่างเดียวเลย ฉีกครับ หนังกรอบ
โซ่นะ
กรอบ จิ้มแจ่วครับซีฟู้ด ผักตาม
ตีนยุ้มครับตีนยุ้ม
ตัว
เม็ดผ้าเขียว
เอา
เผ็ดตัว
ขานะครับ คนละตัวเลย ขาหลังครับ
เราล่องหนังนะ
น้องก่อนไหม
ครับ ชิมตับครับผม ไม่กินขอยป่ะ
เรื่องมาขอ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ รายการครัวข้างเถียงก็ลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย โทษนะครับนะ
ครับจาก
ครับคำตาเหลียกพี่น้อง นะครับ